รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สนับสนุนโดยสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินเรื่องบ้านออมสินดูแลคุณมากกว่าใครสอบถามโทร 1115 กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับอย่าลืมนะครับมีคำถามฝากมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญเลยนะครับ ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับวางแผนพาน้องๆหนูๆไปพักผ่อนกันแล้วหรือยังพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทแบบพักกินเที่ยวที่เดียวครบได้ในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 50 ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์จนถึง 3 มีนาคม 62 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บูธ C 141-142 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 088 504 9991-3 088 504 9991-3 เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทรีสอร์ทที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น และช่วงนี้ครับเป็นช่วงเป็นเงินเป็นทองสนับสนุนโดยสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินเรื่องบ้านออมสินดูแลคุณมากกว่าใครสอบถามโทร 1115 ช่วงนี้ครับเป็นกรณีศึกษาของทางศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับผมเชิญท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณไตรเตชะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นว่าเสาร์อาทิตย์นี้เตรียมจะเปิดโครงการใหม่แถวแถวสุขุมวิทเหรอครับคุณไตรเตชะ
ครับ จะมีการเปิด Grand Opening ครับ โครงการเราที่สุขุมวิท 39 ครับ
โครงการศุภาลัย โอเรียนทัล สุขุมวิท 39 โครงการนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก่อนจะพูดถึงโครงการเนี่ยแถวแถวสุขุมวิทเขาบอกว่าจะว่าเป็นทำเลทองก็ใช่จะเป็นทำเลปราบเซียนก็ได้ด้วยเหมือนกันตกลงมันยังไงครับคุณไตรเตชะ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าเป็นที่ที่มีความต้องการที่อยู่อาศัยเยอะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันราคาที่ดินมันสูง ก็จะทำให้เห็นว่าราคาสินค้าในแง่ที่เป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยก็สูงขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้น developer อยากเปิด
ครับ
คนอยากซื้อแต่ทำยังไงให้หา sweet spot ก็คือราคาที่เหมาะสมลูกค้าอยากซื้อ developer อยากขายเนี่ยอันนี้ยากหน่อย
ยากในการจะหาจุดราคาขายที่ลงตัวอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับ จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงสุขุมวิทตอนต้นแบบนี้เนี่ยคนจะมักคิดว่าต้อง 250,000 300,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับและแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีกำลังซื้อในราคาเท่านั้น
ครับ
ทั้งที่เขาอยากจะอยู่ก็ตาม
นะครับและผมเห็น Developer เจ้าดังๆระดับเบอร์ต้นๆของประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากจะมีโครงการแถวทำเลนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเอ๊ะเป็นเพราะอะไรครับคุณไตรเตชะ
ผมคิดว่าเป็นทำเลที่เรามั่นใจว่าลูกค้าซื้อไปแล้ว downside มีน้อยมากนะครับสุขุมวิทมัน prime ขนาดนี้แล้วที่เหลือน้อยลงเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ถ้าลูกค้าซื้อไปวันนี้จะบอกว่าในอนาคตจะทำราคาได้ไม่ดีกว่าตอนนี้ผมก็ไม่เชื่อนะครับผมว่าทุกคนก็ทราบดีว่าราคาที่ดินแถวสุขุมวิทมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าถ้าเราทำ
อ่าฮะ
Product ที่น่าสนใจได้ขายลูกค้าได้
ครับ
ลูกค้าก็จะมี upside ในอนาคตเช่นกัน
นะครับมีทั้งความต้องการแล้วก็มีทั้งความลงตัวหลายต่อหลายอย่างด้วยก็เลยทำให้เห็นหลายแบรนด์ชั้นนำนะครับมาเปิดโครงการที่นี่นะครับ
ครับ
ทีนี้ตัวของศุภาลัย โอเรียนทัล สุขุมวิท 39 อะไรคือความแตกต่างถ้าเทียบจากโครงการของแบรนด์อื่นๆในทำเลเดียวกันตรงนี้ครับ
ครับพอพูดถึงทำเลสุขุมวิทแล้วเนี่ยนะฮะนึกได้เลยว่าโครงการส่วนใหญ่จะโครงการขนาดเล็ก 200-300 ยูนิต 400 ยูนิตที่มีพื้นที่น้อยมากแปลว่าอะไรแปลว่าพื้นที่สวนหรือส่วนกลางก็น้อยตามไปด้วย
ครับ อืม
ในขณะที่ลูกค้าจ่ายอย่างที่ผมบอกนะครับ 250,000 บาท 300,000 บาทต่อตารางเมตร
ครับ
แต่สิ่งที่เรานำมาเสนอคือโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากเราได้ที่ดินแปลงใหญ่ริมถนนเลย
ครับ
การเดินทางสะดวกสบายแถมมีพื้นที่สีเขียวในโครงการกว่า3ไร่และที่จอดรถเนี่ยเราให้
ครับ
100%
ปกติเนี่ยโครงการคอนโดส่วนใหญ่ที่จอดรถเขาไม่ถึง 100% นะคุณไตรเตชะ
ใช่ครับเพราะว่ายิ่งมีที่จอดรถมากเท่าไหร่แปลว่าราคาต่อตารางเมตรก็จะต้องสูงขึ้นมากขึ้นตามนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากการออกแบบของเราการที่เราได้ที่ดินมาราคาไม่แพงเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็สามารถนำทั้งหมดนี้เนี่ยมานำเสนอพื้นที่สีเขียวที่มากกว่า
ครับ
ที่จอดรถที่มากกว่าได้ในขณะที่วัสดุต่างๆเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ด้อยกว่าใครในทำเลสุขุมวิทเลยนะครับ
อืม ครับศุภาลัย โอเรียนทัล สุขุมวิท 39 มีพื้นที่สีเขียวกว่า 3 ไร่ แล้วก็ที่จอดรถ 100% ของจำนวนยูนิตนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดขายสำคัญนะ
ครับ
แล้วทำเลตรงนี้เข้าออกสะดวกไหมครับ
สะดวกมากครับจริงๆ access ได้ทั้งจากทางสุขุมวิทนะครับแล้วก็เพชรบุรีนะครับ
ครับ
หรือกระทั่งจริงมันก็มีท่าเรือคลองแสนแสบด้วยนะครับที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับแล้วก็เดินทางได้สะดวกคือหลายท่านที่อยู่แถวสุขุมวิท
อ่า ครับ
31 39 อยู่แล้วเนี่ยจะทราบดีว่า access ที่สะดวกที่สุดสำหรับคนในสุขุมวิทคือการที่สามารถตัดออกเพชรบุรีได้โดยง่าย
ใช่
นะครับและคนส่วนใหญ่ก็จะวิ่งออกทางนั้นนะครับโครงการเราเนี่ยก็ต้องเรียกว่า
ครับ
access ออกทางเพชรบุรีเนี่ยได้ง่ายมากนะครับแล้วก็สะดวกจริงๆ
อืม ครับ มันก็จะไปเชื่อมต่อถนนธุรกิจสายสำคัญไม่ว่าจะเป็นทองหล่อหรือว่าอโศกนะครับไปแถวนั้นสะดวกยิ่งขึ้นด้วยโครงข่ายคมนาคมที่รวดเร็วถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยก็มีทั้ง MRT และ BTS ที่จะผ่านโครงข่ายแถวนั้นด้วยหรือเปล่าครับคุณไตรเตชะ
ครับก็ไม่ไกลกันนักแน่นอนนะครับหน้าปากซอยก็เป็น BTS ตัวพร้อมพงษ์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีสถานีมักกะสัน MRT ตัวเพชรบุรีนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากโครงการครับ
ครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับทาง Airport Rail Link ด้วยนะ
ใช่ครับ
สำหรับตัว MRT เพชรบุรีนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเข้าออกสะดวกไหมคุณไตรเตชะบอกว่าก็เข้าได้ทั้งสุขุมวิทแล้วก็เพชรบุรีตัดใหม่ด้วยแล้วก็ทำเลตรงนั้นก็จะสามารถเชื่อมต่อสู่ถนนเศรษฐกิจสายสำคัญไม่ว่าจะเป็นทองหล่อหรืออโศกนะครับด้วยโครงข่ายคมนาคมที่รวดเร็วทั้ง BTS ทั้ง MRT สถานีเพชรบุรีซึ่งเชื่อมต่อไปยัง Airport Rail Link ได้ด้วยนะครับส่วนท่าเรือถ้าผมจำไม่ผิดจะมีท่าเรือด่วนอีตันไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีทางด่วนด่านเพชรบุรีแล้วแถวนั้นเนี่ยห้างเพียบเลยใช่ไหมครับคุณไตรเตชะ
เยอะมากครับร้านอาหารก็เต็มซอยเลย
ดีเอ็มควอเทียดีเอ็มโพเรียมฟูจิ UFM ซูเปอร์มาร์เก็ตโรงพยาบาลก็หลายโรงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
นะมีสมิติเวชมีโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับและแถวนั้นก็ใกล้ๆมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับสำหรับศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 โครงการที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะครับต่อยูนิตเนี่ยราคาเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้น 5,500,000 บาทนะครับแล้วก็ราคาต่อตารางเมตรโครงการนี้ต้องเรียนว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเราเริ่มต้นไม่ถึง 140,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นนะครับเทียบกับในทำเลนั้นผมเรียนว่าหาไม่ได้เลยนะครับ
ครับ นะครับเริ่มต้น 5.5 ถึง 59 ล้านบาทนะครับคุณไตรเตชะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วจะมีอะไรพิเศษในงาน Grand Opening 2-3 มีนาคมนี้ครับ
ครับวันนี้เราเปิดอย่างเป็นทางการนะครับแน่นอนว่าเรามีส่วนลดพิเศษนะครับสูงสุดมากถึง5ล้านบาทนะครับ แล้วก็แน่นอนทุกยูนิตก็มีราคาพิเศษจริงๆสำหรับช่วง Grand Opening ครับ
ธีมของศุภาลัยโอเรียนทัลสุขุมวิท 39 ตกลงใช้ธีมไหนสำหรับที่อยู่อาศัยที่เนี่ยครับ
ครับเป็น Modern Oriental นะครับมีความเป็นตะวันออกที่มีกลิ่นอายของความเป็นโมเดิร์นเข้ามานะครับวัสดุ Facility ต่างๆคิดว่าไม่เป็นสองรองใครในถนนสุขุมวิทเลยนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสนใจก็ลองเข้าไปดู 1720 หรือ www.supalai.com หรือว่า Facebook ศุภาลัย Society ก็ได้ด้วยนะครับอันนี้โครงการแรกเห็นว่ากำลังจะ Grand Opening เสาร์และอาทิตย์นี้ 2-3 มีนาคมนะครับขอขยับไปสู่ทำเลแถวแถวภาคตะวันออกซะหน่อยเพราะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะมีบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเตรียมเปิดโครงการในภาคตะวันออกล้อไปกับเรื่องของ EEC กันเยอะเลยคุณไตรเตชะก็ได้ข่าวใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีแนวโน้มความต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยตามมาด้วยไหมครับเนี่ย
ผมว่าความต้องการที่อยู่อาศัยของ EEC ภาคตะวันออกนะครับทั้งชลบุรีระยองเนี่ยมีมากอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่ว่าตัว EEC เนี่ยมันเป็นการเน้นย้ำเพิ่มขึ้นนะครับและผมคิดว่าจะช่วย ผลักดันสภาพเศรษฐกิจแน่นอนชลบุรีระยองเนี่ยชัดเจนนะครับจังหวัดใกล้เคียงเช่นฉะเชิงเทราอะไรพวกนี้ก็อาจจะเพิ่มเติมมาด้วยแต่ผมคิดว่า EEC เป็นก้าวที่สำคัญของประเทศเลยนะครับที่จะผลักดันให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าเป็นจุดหลักๆเลยที่ผมคิดว่าเป็นครั้งหนึ่งเลยที่ประเทศไทยเราเดินมาถูกทางนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีการเปิดสิ่งที่มีสาธารณูปโภคค่อนข้างพร้อมอยู่แล้วอย่าง
นะ
EEC แต่เราไม่ได้มองแค่นั้นเรามองว่าจะพัฒนามันให้ดีขึ้นอย่างไรอีกเพื่อที่จะดึงเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามานะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้จะช่วยได้มากทีเดียว
นะครับความต้องการที่อยู่อาศัยโซนใกล้ๆแถวนั้นเนี่ยเขาต้องการแนวราบหรือแนวสูงมากกว่ากันครับคุณไตรเตชะ
ต้องเรียนว่าปกติแล้วไม่ว่าจังหวัดไหนในประเทศนะครับคนต้องการแนวราบมากกว่า
อ่า
นะครับไม่นับกรุงเทพนะครับกรุงเทพนี่ตอนนี้คอนโดมิเนียมประมาณ60
ครับ อ่า
กว่าเปอร์เซ็นต์ของที่ซื้อขายทั้งหมดไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าในหัวเมืองต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่สัก 80-90% เนี่ยเป็นแนวราบถ้าเป็นไปได้แน่นอนว่า
ครับ
ระดับผู้จัดการอะไรก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ
ครับ
ระดับปฏิบัติการหน่อยก็อาจจะเป็นทาวน์โฮมเป็นบ้านแฝดได้บ้างแต่พอพูดถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ยคนมักจะมองว่าอ้าวอย่างนี้
อ่า
คอนโดมิเนียมก็ไม่ควรทำสิซึ่งไม่จริง
ครับ
นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าตัวคอนโดมิเนียมเองเนี่ยมันเซิร์ฟได้2แบบนะครับอันนึงคือแน่นอนเป็นที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
นะครับคนที่อาจจะมีกำลังซื้อไม่มากนักหรือไม่ได้ต้องการที่อยู่อาศัยที่มันใหญ่มากนัก
ครับ
นะครับคอนโดมิเนียมก็เหมาะดีแล้วสำหรับเขาแน่นอนคอนโดมิเนียมมันได้เปรียบตรงที่มันอยู่ใจกลางเมืองได้
อ่า อ่า
นะครับปกติมันจะมาอย่างนั้นแปลว่าการคมนาคมของพ่อบ้านอาจจะไปทำงานในนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
แน่นอนภรรยาและลูกเนี่ยยังต้องไปจับจ่ายใช้สอยในเมืองคอนโดเนี่ยตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับ
สำหรับคนที่เน้นทำเลและก็ความสะดวกในการเดินทางเป็นหลักเนี่ยคอนโดก็ถือว่ายังตอบโจทย์ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วอีกส่วนหนึ่งที่จะเสริมก็คือ
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยพูดถึงคนที่มาอยู่อาจจะไม่ได้วางแผนระยะยาวในการมาทำงาน
อืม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 
ตรงนั้นนานนัก
ครับ
นะครับอย่างที่เราเห็นในกรุงเทพหรือจังหวัดต่างๆก็ตามเนี่ยคือคนที่ตอนนี้โดนแอสไซน์มาทำงานสัก6เดือน3เดือนก็จะเช่าอยู่
ครับ
นะครับส่วนใหญ่เราก็นึกถึงว่าเช่าก็จะเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับเดี๋ยวนี้พอคอนโดมิเนียมมีมากขึ้น
อืม
คนก็นิยมเช่าเป็นคอนโดมิเนียมเพราะฉะนั้นการมีคอนโดในหัวเมืองต่างๆเนี่ยมันเซิร์ฟได้ว่าแน่นอนทั้งอยู่อาศัยเองและซื้อไว้เพื่อปล่อยเช่าในคนที่จะมาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว3เดือน 6เดือน1ปีนะครับซึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยากซื้อเป็นเจ้าของเองก็ตาม
ครับ อ่า ครับ ถ้าพูดถึงธีมเนี้ยขอตัวอย่างแถวแถวชลบุรีหน่อยได้ไหมครับทางศุภาลัยมีโครงการที่ชลบุรีเตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยบ้างหรือเปล่าครับคุณไตรเตชะ
ครับชลบุรีนี่เป็นที่ที่เราทำคอนโดมิเนียมมาหลายโครงการแล้วนะครับ
ครับ
ทั้งในพัทยาทั้งแหลมฉบังเองก็ตามนะครับหรือที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยก็คือตัวศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรี
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเป็นคอนโดสูงมีน้อยมากในตัวเมืองชล
ครับ
ชั้นบนๆเนี่ยมองเห็นทะเลด้วยแล้วก็เซิร์ฟทั้งสำหรับการอยู่อาศัยเองใจกลางเมืองหรือการปล่อยเช่า
ครับ
นะครับ
ศุภาลัยมีคอนโดมิเนียมหลายโครงการแล้วในพื้นที่แถวเนี้ยนะครับถามจริงครับติดอกติดใจอะไรหรือว่าเห็นว่าตลาดเนี่ยยังคงมีความต้องการอยู่อีกเยอะครับเนี่ย
ที่ดินปกติถ้าทำแนวราบมันก็จะอยู่นอกเมืองเพราะว่าแน่นอนมันต้องการราคาที่ดินที่ไม่แพงนักถึงจะทำราคาที่คนจับต้องได้แต่ถ้าพูดถึง budget ที่ถ้าลูกค้าบางคนมีต่ำกว่านั้น1ล้านต้น1ล้านกลางหรือ
ครับ
1ล้านปลายเนี่ย คอนโดมิเนียมแทบเป็น product เดียวเลยที่เรานำเสนอได้แล้วมันมีข้อดีคือราคาน้อยกว่าแน่นอนพื้นที่อาจจะน้อยกว่าบ้างนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าทำเลก็มักจะดีกว่าด้วยนะครับครับ
ศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรีที่บอกว่าเป็นคอนโดหรูติดถนนใหญ่ใจกลางชลบุรีนะครับ ราคาเริ่มต้นต่อยูนิตสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
1.39 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ
1.39 ล้านบาทนะครับต้องบอกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็น่าจะโดนใจกลุ่มเป้าหมายไม่น้อยเลยอะไรคือจุดเด่นสำคัญของศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรีโครงการนี้ครับ
ครับทำเลนะครับเป็นจุดเด่นนะครับต้องเรียกว่าอยู่ใจกลางเมืองชลบุรีเลยนะครับเดินทางไปไหนสะดวกมากนะครับแถมราคาที่อย่างที่เราเรียนนะครับจับต้องได้
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นโครงการที่ตอนนี้เพิ่งเสร็จสมบูรณ์พร้อมเข้าอยู่แปลว่าถ้าท่านไหนที่ต้องการจะเข้าอยู่เองตอนนี้อาจจะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่
ครับ
สามารถเข้ามาอยู่ศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรีได้แล้วก็จ่ายตรงกับธนาคารนะครับก็คือโอนกรรมสิทธิ์ไป
ครับ ครับ
ผ่อนกับธนาคารดีกว่าเช่าที่เสียไปตอนนี้ก็จะได้เป็นเจ้าของด้วย
ครับ
หรือคนที่มองว่าอยากได้ return จากการเช่า ต้องเรียนว่าอัตราราคาค่าเช่าในตัวเมืองชลบุรีเนี่ยอยู่ใน rate ที่ดีมากๆนะครับถ้าเรียนว่าท่านไหนที่ลงทุนในคอนโดมิเนียมให้เช่าในกรุงเทพอยู่ผมคิดว่า return ในตัวเมืองชลบุรีเนี่ยดีกว่าในกรุงเทพด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ครับศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรีคอนโดหรูติดถนนใหญ่ใจกลางชลบุรีอีกหนึ่งในโครงการคุณภาพจากทางศุภาลัยจำกัดมหาชนตกลงจะ Grand Opening เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ครับในวันที่ 9 แล้วก็ 10 มีนาคมนี้นะครับเราจะ Grand Opening โครงการนะครับเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ลูกค้าที่สนใจเข้ามาดูโครงการนอกจากราคาพิเศษที่เราบอกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับฟรีนะครับ
ครับ ครับ
iPhone XR นะครับ 64 GB นะครับ
ครับก็แสดงว่า มีการ Grand Opening เนี่ยต่อเนื่องกันเลยนะครับ2กับ3มีนาเนี่ยก็แถวแถวสุขุมวิทนะครับถัดไปอีกอาทิตย์หนึ่ง9และ10มีนาคมก็ที่ศุภาลัยซิตี้รีสอร์ทชลบุรีนะครับ เราคุยกันถึงโครงการแนวสูงมาสัก2แล้วนะครับอยากจะปิดท้ายด้วยโครงการแนวราบของศุภาลัยจำกัดมหาชนสักหน่อยได้ไหมครับมีไหมครับแนวราบโดยเฉพาะแถวๆที่ถัดจากกรุงเทพออกไปแต่ไม่ไกลมากนักเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่เยอะหน่อยแล้วก็อาจจะเป็นที่ที่ใช้เป็นที่รวมของครอบครัวหรือว่าเป็นที่ที่ให้รางวัลชิ้นสำคัญของชีวิตเนี่ยมีตรงไหนโซนไหนโครงการไหนพอจะเข้าสเปคนี้บ้างไหมครับ
ได้ครับได้ครับ จริงๆมีหลายโครงการนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่เรามีทำแคมเปญพิเศษนะครับคือ
ครับ ครับ
ศุภาลัยพรีมาวิลล่าพระราม 2บางขุนเทียนนะครับต้องเรียกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่
คฤหาสน์ได้ไหม
เป็นคฤหาสน์ได้ครับอย่างน้อยที่ดินบริเวณนั้นเนี่ยโดนกำหนดว่าต้องไม่ต่ำกว่า100ตารางวา
ครับ
หลายคนที่มองว่าอยู่ในกรุงเทพแล้วจะซื้อบ้านเนี่ยราคาสูงแล้วเดี๋ยวนี้8 ล้าน10ล้าน10กว่าล้านก็ยังได้พื้นที่ดินนิดเดียว
อืม ครับ
โครงการนี้เนี่ยที่ดินอย่างต่ำก็100ตารางวานะครับ
อืม
บ้านเราเนี่ยพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่233ตารางเมตรถึง300กว่าตารางเมตร
ครับ
นะครับมี 4-5 ห้องนอนได้เลยเป็นโครงการที่เราเปิดเมื่อปีที่แล้วนะครับเราได้รับความสนใจจากลูกค้ามาก
ครับ ครับถ้าฟังไม่ผิดอะไรนะซื้อบ้านแถมรถเหรอครับ
ใช่ครับปีนี้เราเลยมีการจัดนะครับซื้อบ้านที่โครงการศุภาลัยพรีมาวิลล่าพระราม 2บางขุนเทียนนะครับโครงการนี้ราคาเริ่มต้นก็
ครับ
11,190,000 บาทนะครับซื้อแล้วรับฟรีนะครับรถยนต์ BMW X1
รถยนต์ BMW X1 แจก BM เลยเหรอครับ
ครับ
แต่นะรุ่นนี้มันใกล้ๆ2ล้านเลยนะคุณไตรเตชะ
ครับ2 ล้านกว่าบาทครับ
ครับนะที่โครงการนี้นะครับศุภาลัยพรีมาวิลล่าพระราม2บางขุนเทียนนะครับแคมเปญซื้อบ้านแถมรถหรู BMW X1 นะครับคิดว่าทำไมถึงน่าจะโดนใจสำหรับผู้ที่ต้องการอยู่อาศัยโครงการนี้ครับเนี่ยสำหรับแคมเปญนี้
BMW ก็เป็นสิ่งที่แน่นอนพูดถึงระดับราคา
ครับ
บ้านที่จะซื้อเนี่ยก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ต้องเรียกว่า มีจำนวนไม่มากเลยนะครับแค่61หลังเท่านั้นนะครับและส่วนหนึ่งก็ต้องเรียนว่ามีการขายไปตั้งแต่ช่วงเปิดตัวแล้วโอกาสที่เหลือมีอีกไม่มากนะครับให้ลูกค้าที่สนใจในทำเลที่ดีแบบนี้ใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆเช่นเซ็นทรัลพระราม
ครับ อ๋อ พระราม 2
2เองก็ตามนะครับ access เข้าเมืองได้ง่ายมากจากทางด่วนแล้วก็ชุมชนที่ดีมีจำนวนไม่มากนะครับมี facility ครบนะครับรวมถึงมีระบบ
ครับ
Home Automation ในโครงการด้วยนะครับในบ้านแต่ละหลังด้วยนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับลูกค้าที่กำลังแสวงหาทำเลแบบนี้ในราคาที่ดีนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น
อืม ครับ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้สำหรับคฤหาสน์หรูที่นี่เนี่ยเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ 11,190,000 บาทครับ
11,190,000 บาทเริ่มต้นนะครับ ศุภาลัยพรีมาวิลล่าพระราม2บางขุนเทียนนะครับ โดดเด่นด้วยทำเลคุณภาพใกล้ทางด่วนและเซ็นทรัลพระราม2สำหรับผู้ที่กำลังมองหาคฤหาสน์หรูสังคมคุณภาพในย่านพระราม2บางขุนเทียนนะครับตอนนี้มีแคมเปญแรงเลยซื้อบ้านแถมรถยนต์หรู BMW X1 นะครับเอาละครับนี่คือ2แนวสูงแล้วก็1แนวราบโครงการคุณภาพจากทางศุภาลัยจำกัดมหาชนท้ายสุดครับจะฝากบอกไปยังผู้ที่ตอนนี้กำลังจดจดจ้องจ้องนะครับแต่ว่า ยังอาจจะขอรอหน่อยนะถามรออะไรรอหลังเลือกตั้ง <laughs> มีอะไรจะฝากไปยังนะครับคนที่ยังกำลังอยู่ระหว่างตัดสินใจไหมครับเชิญครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการซื้อบ้านด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ที่ผมคิดว่ารอกันอยู่ก็ไม่ทราบว่ารออะไรนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีบ้านหรือคอนโดมิเนียมในทำเลดีๆต่างๆในราคาที่ผมคิดว่าสมเหตุสมผลมากในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยต่ำที่สุดที่เราเห็นนะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่มีความต้องการจะซื้อบ้านอยู่จะรออะไรนะครับอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจของประเทศก็เป็นไปในแนวบวกแล้วมาได้ดีค่อนข้างต่อเนื่องนะครับดีมากดีน้อยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งถ้าท่านไหนที่
ครับ ครับ
สนใจดูสินค้าประเภทจะคอนโดหรือแนวราบเองก็ตามผมไม่อยากให้รอนานนะครับอยากให้ตัดสินใจนะครับ
ครับ นะครับขอบคุณนะที่มาอัปเดตให้เราฟังกันในวันนี้สำหรับทางเลือกสำหรับที่อยู่อาศัยคุณภาพจากทางศุภาลัยจำกัดมหาชนวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณไตรเตชะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณไตรเตชะตั้งมติธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับกับการอัปเดตล่าสุดโครงการคุณภาพจากศุภาลัยจำกัดมหาชนที่มีมาฝากกันในวันนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงเวลาหมดแล้วครับผมยุทธนาลาไปก่อนแล้วจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ ช่วงเป็นเงินเป็นทอง สนับสนุนโดยสินเชื่อเคหะจากธนาคารออมสินเรื่องบ้านออมสินดูแลคุณมากกว่าใครสอบถามโทร1115รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน